สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ กราบสวัสดีลูกศิษย์หลวงปู่พระมหาศิลาทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเรานะครับ112นะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มี พระเหรียญของหลวงปู่นะครับ มาให้พี่ๆรับชมความสวยความงามกันนะครับ วันนี้นะครับผมนำเหรียญที่ระลึกมหากฐิน66นะครับ มาให้พี่ๆรับชมกันนะครับ เป็น3เหรียญ3เนื้อนะครับ3เหรียญ3เนื้อนะครับ เหรียญกฐิน66นะครับ จัดสร้างมานะครับคร่าวๆนะครับ ประมาณ 20,000 เหรียญนะครับ ประมาณ 20,000 เหรียญนะครับ ทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ ประมาณ 20,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเหรียญจริงพร้อมๆกันดีกว่านะครับ เหรียญนี้นะครับที่ผมนำมาให้พี่ๆดูนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ จัดสร้างมาทั้งหมดนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงรมดำ 5,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ 5,000 เหรียญเท่านั้นนะฮะ ลักษณะของเหรียญนะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ เป็นรูปไข่นะครับ รูปไข่รูปเหมือนหลวงปู่ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะฮะ ข้างล่างจะเขียนว่า หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเส้นสายความคมความงามของเหรียญนะฮะ ดูเลขโค้ด run number นะครับ2694นะครับ เหรียญนี้2694นะครับ ดู เล็บเท้านะครับ นิ้วเท้าเล็บเท้าติดคมชัดนะครับ นิ้วมือเล็บมือติดคมชัดนะครับ เส้นสายนะครับ สังกติจีวรนะครับ ดูนะฮะเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับ คมๆแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โหเหรียญนี้จมูกโดนมานิดหน่อยนะครับ เหรียญนี้จมูกโดนมานิดหน่อยนะครับ เส้นหน้าผากเส้นเกศาติดคมชัดนะครับ ดูเส้นขนแมวนะครับ สายฝนขนแมวนะครับ ติดคมชัดนะฮะ นี่นะครับตอกโค้ดนะครับ พระธาตุหมื่นหินนะครับ เป็นโค้ดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ต้องคมคมชัดๆแบบนี้เลยนะฮะ ดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเป็นสันเป็นแท่งนูนๆคมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะฮะ ด้านหลังนะครับจะเป็นองค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ อยู่ตรงกลางเหรียญนะครับ แล้วก็จะเขียนว่าที่ระลึกมหากฐินนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหิน 2566 นะครับ ดูความคมชัด นะครับ เส้นสายนะฮะ ดูความคมของตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับองค์พระธาตุนะครับองค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ คมๆเลยนะครับเป็นสันเป็นแท่งคมๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับตัวอักขระเลขยันต์นะฮะ เป็นสันเป็นแท่งคมๆแบบนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกที่มี พระธาตุหมื่นหินนะครับอยู่บนเหรียญนะครับอยู่บนเหรียญนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมเหรียญ เนื้อ ทองแดงชุบทองนะฮะเนื้อทองแดงชุบทอง สำหรับเนื้อทองแดงชุบทองนะครับจัดสร้างมาเพียง 4,500 เหรียญเท่านั้นนะฮะ จัดสร้างมาเพียง 4,500 เหรียญเท่านั้นนะฮะ เรามาดูเลขโค้ด run number นะฮะเหรียญนี้นะครับ3นะครับ0นะครับ30 3058นะครับ3058นะครับดูนะครับเส้นสายนะครับ เส้นสายฝนเส้นขนแมวนะครับดูเส้นสังคติจีวรเล็บมือเล็บเท้าติดคมชัดเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ โอ้ยเหรียญนี้จมูกโดนมานิดนึงนะฮะจมูกโดนมานิดนึงนะฮะ ดูบนหูเหรียญนะครับคมๆแบบนี้เลยนะฮะ เส้นหน้าผากเส้นเกศานะครับคมๆเลยนะฮะเหรียญ นี้จะตอกโค้ดนะครับตรงสังคตินะครับตรงสังคตินะครับตอกโค้ด พระธาตุหมื่นหินตรงสังคตินะครับ ดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ดูองค์พระธาตุคมๆเลยนะครับคมๆเป็นสันเป็นแท่งนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับติดคมชัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญ เบญจโลหะกันต่อเลยนะฮะ นี่นะครับเนื้อเบญจโลหะนะครับจัดสร้างมานะฮะเพียง 2,499 องค์เท่านั้นนะครับจัดสร้างมาเพียง 2,499 องค์เท่านั้นนะครับ ดูนะครับเลข run number เหรียญนี้นะครับ1536นะครับ1536นะครับดูตัวหนังสือนะครับ เป็นสันเป็นแท่งคมๆเลยนะครับเป็นสันเป็นแท่งคมๆเลยนะฮะ ดูเล็บมือนะครับเล็บมือนะครับ เล็บมือนิ้วมือเล็บมือติดคมชัดนะครับเล็บเท้า นิ้วเท้าติดคมชัดนะครับ ต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ ดูเส้นสายฝนเส้นขนแมวนะครับ เหรียญนี้นะครับจมูกร้อยๆเลยนะครับจมูกร้อยๆนะครับ ดูเส้นหน้าผากเส้นเกศาติดคมชัดนะครับใบหูนะครับคมๆเป็นสันเป็นแท่งแบบนี้เลยนะฮะ ดูนะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับตึงเรียบตึงนะครับพื้นผิวเหรียญเรียบตึงแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับดูด้านหลังของเหรียญต่อเลยนะฮะ ดูนะครับองค์พระธาตุนะครับเป็นสันเป็นแท่งคมๆแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ อักขระเลขยันต์ คมๆเลยนะฮะคมๆ ดูนะครับเป็นสันเป็นแท่งคมๆแบบนี้นะครับ สวยนะครับสวยถือว่า ผู้จัดสร้างได้จัดสร้างมาได้สวยงามมากๆนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงรมดำและเนื้อทองแดงกระไหลชุบทองนะครับ ใครที่ต้องการนะครับใครที่ต้องการนะครับใครที่ต้องการใครที่อยากมีไว้ครอบครองอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับ เหรียญสำหรับเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมเปิดไว้ที่350รวมส่งนะครับ350รวมส่งนะครับสำหรับเนื้อกระไหลทองเนื้อทองแดงกระไหลซุปกระไหลทองนะครับ เนื้อทองแดงซุปทองนะฮะ ผมเปิดไว้450รวมส่งนะครับ450รวมส่งนะครับ หรือใครจะยกหมดนี่800นะครับยกไปนี่2องค์นี้800นะครับ รีบๆเลยนะฮะราคานี้มีไม่บ่อยนะครับราคานี้มีไม่บ่อยนะฮะ2เหรียญนี้ครับมีตำหนิที่จมูกนิดหน่อยนะครับแต่ พื้นผิวเหรียญนะครับถือว่าสมบูรณ์สวยงามนะครับ พี่ๆท่านใดที่อยากมีไว้ครอบครองนะครับอยากจับจองเป็นเจ้าของนะฮะติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ 0971651189 นะครับหรือจะแอดไลน์ผมมาเบอร์นี้เลยก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะคำพูดใดนะฮะไม่สุภาพนะครับหรือพูดผิดประการใดนะฮะต้องขอกราบขอโทษขออภัยนะครับ ทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราคลิปของเรานะครับ วันนี้ผมก็ พอแค่นี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ